อยากเป็นคุณหมอแบบนี้
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเชลีหรือชื่ออะไรคะ
มามีชื่อมามีออยค่ะ แล้วน้องเชอรี่อายุเท่าไหร่คะ
4 ขวบค่ะ
น้องเชอรี่อายุ4 ขวบนะคะแล้วเชอโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมอแบบนี้
น้องเชออยากเป็นคุณหมอเหมือนมามีเหรอคะ คุณหมอเขาทำอะไรบ้างคะ
ทำเลเซอร์
ทำเลเซอร์ แล้วทำอะไรอีก
ฉีดหน้า
ฉีดหน้า แล้วทำเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ
สวย
โอ้โห
แต่แล้วมันจะแดงก่อน
อ๋อ มันแดงก่อนใช่ไหมแดงนานไหมคะ
ใช่ ไม่ แดงนานแล้วเสร็จแล้วมันก็หายแล้วมันก็สีผิวมันเดิมสวยมากค่ะ
อ่า มันสวยมากค่ะ มันสวยยังไงคะจะเจอเคยเห็นใครทำหน้า
พี่เตอพี่เมื่อกี้
แล้วทำเสร็จแล้วหายแดงก็คือสวยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเชออยากทำสวยบ้างไหมคะ
เดี๋ยวจะเติร์ค่อยทำค่ะ
อ๋อทำไมไม่อยากทำเลยอะคะ
เพราะว่าหนูดู